ย้อนกลับไปยุคโบราณสิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักก็คือไดโนเสาร์ถ้าท็อปเกิดในยุคไดโนเสาร์จะเอาตัวรอดได้ไหมจะเติบโตเป็นไดโนเสาร์ที่ยิ่งใหญ่ได้หรือเปล่าไปลองดูกันไม่มั่นใจเลยอะเจ็บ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 มากเลยเลือดออกเลยไม่ไม่ไม่ไปขึ้นที่ขึ้นบกเลยบกอยู่ไหน ทุกคนวันนี้ท็อปอยากจะลองไปเป็นไดโนเสาร์คือท็อปมีความคิดนะว่าถ้าชาติหนึ่งอะท็อปเกิดเป็นไดโนเสาร์เนี่ยท็อปจะสามารถเอาชีวิตรอดในป่าได้หรือเปล่าแบบว่าท็อปจะสามารถเติบใหญ่ได้หรือเปล่าหรือว่าตายก่อนมาเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคนประเภทของไดโนเสาร์เนี่ยหลักๆก็จะมีสามอันก็จะมีพวกกินพืชเราเล่นพวกกินพืชกันไหมผมกลัวว่าเราว่าไม่ไหวเราเป็นแบบ beginner ไงเข้าป่ามีผักมีหญ้าอะไรอย่างเงี้ยกินได้กินเลยก็ได้อย่างเงี้ยได้ไหม
เออถ้าสมมติว่าล่าไม่ไหวเราก็ตายเนาะ
ใช่ฮะ
ไม่มีอะไรกินไม่มันมีอันนี้นะกินทั้งพืชกินทั้งสัตว์อ่ะ
หรออันนี้เหรอกินน้ำพืชทั้งสัตว์เหรอ
แต่มีแค่สองสายพันธุ์อ่ะ
เราเลือกแบบไหนดีอ่ะอันนี้มันอันนี้อันนี้ก็ดูน่ารักนะหรืออันนี้อันนี้ดูมือใหญ่มากเลยเราสามารถเข้าไปดูก่อนได้ไหมว่ามันเป็นแบบไหน
ได้นะกด confirm ได้กด confirm มา
อุ้ย น่ารักท็อปทำให้ท็อปนึกถึงไงบ้างนกเพนกวินทุกคน เหมือนเพนกวินมากตัวเล็กมากคุณปาล์มแล้ว
ตัวเล็กเนาะ ไม่ไม่ข้างล่างมันกดให้ดูน้องตอนโตได้
หรอ
เลื่อนเลื่อนขึ้นไป อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะเห็นไหมเทียบกับหินอะ
เออจริงเทียบกับหินผมว่าไซส์ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ยแต่ตอนเล็กๆเราจะต้องหาวิธีเอาตัวรอดให้ได้เลยนะเพราะเราเหมือนเพนกวินมากๆเลย ผมว่าเราเล่นอันนี้กันดีกว่า เพราะว่าเราจะต้องปรับสีให้มันรู้สึกกลมกลืนกับอันนี้เนาะ
คุณทำเลือกเพศมายังเขาเลือกเป็นตัว
อ้าว มันต้องเลือกตอนไหนเนี่ย
ถ้าไม่ได้เลือกมันจะเป็นตัวผู้
เอาเหรองั้นผมน่าจะเป็นผู้ชายงั้นคุณปามเป็นตัวผู้หญิงแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อเราโตขึ้นเราจะได้มีลูกวิการไงวางไข่ใช่
วางไข่เหรอ เราจะอยู่รอดถึงโตหรือเปล่า
เราต้องอยู่รอดสิเพราะเราจะเก่งมากอยู่ในป่าผมว่าเราจะเอาเป็นสีให้มันดูกลมกลืนกับ กลมกลืนกับไอเนี้ย กลมกลืนกับพวกในป่า เพราะเราจะห้ามเป็นสีแบบแปลน
สีเดียวกับทรายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สีเดียวกับทรายแล้วก็ผิว skin ก็จะแบบสีเดียวกับหินอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ดูแบบกลมกลืนนิดนึงตาสี
อ๋อเวลาแบบเราซ่อนเงี้ยเหรอ
ใช่เวลาเราซ่อนจะได้เนียนๆ ตาสีอะไรดี ตาสีเหลืองละกันเราจะได้มองกันแบบง่ายๆโอเคไปแล้วนะลงป่าเลยไหม
ได้
ไดโนเสาร์ที่เราเลือกก็คือเบเพียโอซอรัสหรือเป่ยเปียวซอรัสเขาเป็นไดโนเสาร์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์เขามีชีวิตอยู่เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปีก่อนในประเทศจีนลักษณะเด่นของเขาก็คือเขาเป็นไดโนเสาร์ที่ปราดเปรียวว่องไวและมีเล็บที่ยาวมากนี่เราเข้ามาถึงแล้วทุกคนดูดิโอ้โหหน้าตาท็อปน่ารักเหมือนกันนะเนี่ยตาเป็นสีแบบสีสีเหลืองส้มๆสีเดียวกับพระอาทิตย์ที่กำลังจะขึ้นเลยไง ตัวเป็นสีเทาๆกลมกลืนมากท็อปอยู่แถวๆแหล่งน้ำอ่ะอุ้ยเราสามารถกินน้ำได้ด้วย กดดื่มน้ำหน่อยเพื่อความสดชื่น คุณปาล์มผมเข้ามาแล้วนะในป่านี้ผมอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายคุณปาล์มอยู่ไหนเนี่ย
เราอยู่กันแถวไหนเนี่ยผมเข้ามามันมีแต่ทุ่งหญ้า
ผมมีทุ่งหญ้าแล้วก็น้ำผมถูกล้อมรอบด้วยดอกบัว
ตัวเราเตี้ยเนาะ
ใช่ตัวเตี้ยมากเลยอ่ะผมต้องรอคุณปาล์มแล้วคุณปาล์มมาหาเหรอหรือให้ผมวิ่งไปหาคุณปาล์มด้วยอ่ะตัวเราน่ารักมากเลยนะจริงๆแล้วหน้าตาเราเหมือนลักษณะเหมือนอันนี้เลยอ่ะทุกคนเหมือนเพนกวินท็อปว่าดูดิ หน้าตาน่ารักจุดๆคุณปาล์มอยู่แถวไหนอ่ะผมวิ่งตามแสงพระอาทิตย์ไปได้ไหมอ่ะเราจะต้องวิ่งเข้าหาพระอาทิตย์เนี่ย
ระหว่างทางเราต้องหาอะไรกินด้วยนะเพราะเราหิวแล้วอ่ะ
พระอาทิตย์แบบแสบแสบตามากเลยขอหันมาแสบตาเนี่ยมันยิงตาจะบอดนะเนี่ย
คุณท็อปเห็นด้านล่างไหมจะมีรูปกระเพาะอันนั้นคือความหิวนะถ้าเราไม่กินอะไรเราจะตาย
เออแล้วหิวมากเลยอ่ะแล้วผมสามารถกินอะไรได้อ่ะ
แล้วก็ไอ้อันนึงเป็นน้ำเราต้องกินน้ำด้วย
น้ำผมไม่ห่วงเพราะว่าตรงนี้ผมมีแต่น้ำ
แล้วเราก็ต้องหาสารอาหารให้ครบด้วยที่เป็นสามพัน
จริงเหรอเราต้องสารอาหารให้ครบทุกห้าหมู่เหรอ
ไม่งั้นเราจะโตไปเป็นไดโนเสาร์แคะแกน
เรา <laughs> เราจะกลายเป็นไดโนเสาร์แคะแกน
หาของกินก่อนก็ได้ค่อยมาเจอกันเดี๋ยวเราจะตายก่อน
ได้แล้วผมสามารถกินอะไรได้บ้าง
เรากินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์แล้วนะถ้าเรายังไม่รอดอีกนะเกมไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ
แต่ในน้ำนี้ไม่ไม่สามารถกินอะไรได้เลยว่ามันเป็นน้ำตื้นนะคุณ อันนี้จริงๆแล้วอ่ะอันนี้จอกแหน่อ่ะจอกแหน่กินได้ไหมอ่ะ อยากกินจอกแหน่อ่ะแต่ว่ามันกินไม่ได้อ่ะ ตอนนี้หิวข้าวมากเลยอ่ะใครก็ได้ช่วยฉันท
เราดำน้ำได้หรือเปล่าเราต้องหาในน้ำหรือเปล่า
ี หรอทำยังไงเราถึงจะดำน้ำเป็นอ่ะ
กดกด control ไหม
ฮึบ โอ้ ติดดินเลยอุ้ยนี่ไงตัวอะไรไม่รู้ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยผมโดนกัดอ้าเจ็บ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 ขึ้นขึ้น
อ้าว
ขึ้นน้ำอยู่ไหนเร็วเจ็บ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 มากเลยเลือดออกเลยไม่มือมือไม่ไม่ขึ้นขึ้นบกเลยบกอยู่ไหนโอ้ตัวตัวตัวนี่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 ไม่มีบกเลยทำไงดีอะทำไงดีอะทำไงดีอะอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหิวข้าวเจ็บไปหมดเลย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหแผลเต็มตัวเลยไอ้ตัวบ้ามันกัดเจ็บชิบเป่งเลยอะดูดิ
กัดเหรอ
โอ้โอ้ ไส้ ไส้ไหลผมมาเลยเมื่อกี้โอ้
โดนตัวอะไรกัดอ่ะ
คุณดูดิเลือดเต็มเลยแล้วดูท้องนี่ไม่มีข้าวเลยหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ยเราจะเจอกันไหมอ่ะ
เรายังไม่เริ่มจะโตในป่าเลยแล้วเราตายแล้วเหรอ
โอ้ยังไม่ได้เริ่มโตเลยคุณเลือดผมเต็มเลยใครก็ได้ help me please help me please
วิกดมันสามารถส่งเสียงได้ด้วย
ผมเรียกคุณปาล์มมาช่วยดูหน่อย มาช่วยดูหน่อย
อ๋อกดหนึ่งถึงสองสามและสี่มันคนละเสียงไม่รู้ว่าแต่ไม่รู้ว่าความหมายคืออะไรนะ
เอาเหรอ อุ้ยอุ้ยอย่าขยับตัวเยอะเลยเหมือนจะตายเลยเมื่อกี้มันคือตัวอะไรไม่รู้อะทุกคนคือท็อปเห็นมันจะเป็นมันเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนปลาเลยอะไอ้ปลาอามอยู่แถวนี้แน่เลยอีกมือตีเลยตีตีเลยตีเลย อืมใจร้ายจริงๆเลย ใครไม่รู้มากัดเขาอ่ะมันอยู่ตรงเนี้ยท็อปท็อปว่าท็อปจะต้องระวังระวังตัวมากกว่านี้แล้วท็อปไม่ต้องสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วไม่งั้นท็อปจะใช้ชีวิตในป่าไม่ได้แล้วอุ้ยตรงนี้ไงมันเป็นพื้นที่ป่าแล้ว ใช่ไหม ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าแล้วไม่ใช่ลุ่มน้ำแล้ว เราต้องเข้าไปในป่า เราต้องเข้าไปในป่าแล้วเราต้องเริ่มไปหาอะไรกินแล้วเพราะว่า ท้องเราเริ่มไม่ไหวแล้ว ทุกคนสงสัยเราจะต้องตายจากการหิวข้าวตายแน่เลยอ่ะท้องนี่คือแบบหิวมากเลยนะ เนี่ยไส้จะออกมาหมดแล้วอ่ะถ้าดูจากด้านข้างก็คือ แบนสุดการเป็นไดโนเสาร์ที่มันยากเหมือนกันนะเนี่ย จะตายแล้วหอบจอเลือดกินแล้ว
ดูกินหิ่งห้อยได้หรือเปล่า
กินหิ่งห้อยได้ไหมเออกินหิ่งห้อยหนึ่งสอง เฮ้ย ยังไม่ตายแป๊บหนึ่งขึ้นมาก่อน โอ้ยยังไม่ตายนึกว่าตายแล้ว กินน้ำแล้วกันน้ำพอจะช่วยชีวิตได้ไหมอ่ะ ลองกินน้ำหน่อยแล้วกัน เออ หนูตาย ทุกคนตายเลยท็อปเลยขอกลับชาติมาเกิดใหม่เป็นตัวเดิมรอบนี้ท็อปจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ท็อปจะไม่หิวตายอีกต่อไปเพราะว่าท็อปอยู่ใกล้แหล่งน้ำเมื่อกี้ก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำนั่นแหละมันเลยตายผมจะต้องหาของกินรอบเนี้ยผมมีบทเรียนจากครั้งที่แล้วก็คือผมจะต้องหาอะไรมัมๆก่อน อุ้ยเรามีทักษะการดมกลิ่นทำไมเราไม่ใช้จมูกเราให้มันเป็นประโยชน์ อืม อุ้ยคุณปามันมีรูปตะขอที่เป็นเบ็ดด้วยอะ มีรูปต้นไม้ด้วยปาล์ม อ๋ออันนี้คือเป็นเนสเซอรี่ป่ะเราจะต้องมุ่งหน้าไปทางนั้นหรือเปล่า
หากันให้เจอก่อนอย่าเพิ่งไป
เอาเหรอ คุณอยู่แถวไหนอะ ผมอยู่แถวแถวนั้นมันเป็นลักษณะคล้ายๆโบสถ์เลยอะ มองแลนด์มาร์กอันนี้ไว้ก็ได้ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆสะพานหรือเปล่าวะมันคือสะพานปะวะ ทุกคนมันคือสะพานไหม
รอบตัวคุณท็อปมีอะไรบ้าง
รอบตัวผมมีต้นไม้ใหญ่มีใบ
โอ้ต้นไม้มันมีทุกที่
มีหิน มีหินสองก้อน แล้วก็มองไปทางนี้ข้างหลังเป็นน้ำ แล้วก็เห็นสะพาน
มีหินกลางน้ำไหม
หินกลางน้ำคือตรงไหนวะ ไม่มีหินกลางน้ำอ่ะ
えええええええ。
ตายไงวะ การเป็นไดโนเสาร์ทำไมมันยากจังเนี่ย ฉันจะเกิดใหม่เป็นตัวเดิมเพนกวินน้อยของฉันฉันจะเกิดเป็นเพนกวินหรือว่าสีไม่ถูกโฉลกทุกคนวันนี้วันอะไร หรือสีของท็อปมันไม่ถูกโฉลก รอบที่สามกับการกลับมาเป็นไดโนเสาร์ทำไมมันยากจังเลยวะท็อปอยากจะบอกว่ารอบนี้ท็อปจะดูแลตัวเองให้ดีท็อปจะไม่ให้โดนจระเข้กินอีกต่อไป แต่รอบนี้เขาเฮ้ย
หิวตายด้วย
ใครอะ รอบรอบนี้ครับอุ้ยใคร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 
เจอแล้วเจอแล้วผมเองผมเองผมเอง
ใคร คุณเหรอ ตกใจ
เย้
ดูจากสีหน้าตาเราไม่เห็นเหมือนเพื่อนกันเลยอ่ะไม่เห็นเหมือนพวกเดียวกันเลยเนี่ยอ๋อคุณอยู่นี่
เราสามารถสร้างเป็นเพื่อนกันได้
เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้เหรอ
ใช่ต้องลองแบบสอง
ต้องร้องแบบสองเหรอ
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหม
นี่ไงเหมือนจอยแล้วนะ
โอเคเพื่อนเราไปด้วยกันเถอะแต่ว่าตอนนี้
เราไปหาอะไรกินกันเถอะ
ได้ได้ได้
หรือว่าเราต้องรอหลังฝนตก
อุ้ยอุ้ย เราไปตอนนี้แหละตอนนี้ฝนตกไม่ค่อยมีใครอยากมาหรอกจริง
ดมกลิ่นก่อนนะ
นะขอดมกลิ่นด้วย
ไม่มีอะไรแถวนี้เลยอ่ะอุ้ยมีอะไรอ่ะแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเป็นรูปไดโนเสาร์มาเป็นฝูงเลยคุณอยู่ฝั่งนั้นคุณตรงนั้นไดโนเสาร์เป็นฝูงเลยนะคุณเห็นลักษณะที่มันเป็นสีแดงๆปะ
แต่ผมหิวน้ำอ่ะผมต้องกินน้ำก่อน
โอเคโอเค งั้นเราไปกินน้ำเราต้องระวังมากๆเลยนะเราต้องรักษาชีวิตขั้นขั้นสูงสุดเลยนะเพราะว่ามี อันนั้นคือขยับได้ปะวะ
อะไรอ่ะ
ทุกคนตรงนั้นน่ะอยู่ตรงน้ำดิเหมือนมันมีอะไรขยับได้ตรงนู้นน่ะ
อะไรอ่ะ
ตรงนู้นน่ะนั่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นนู่นนู่น จริงเดี๋ยวพาไปดูไหมล่ะเราอ้าปากลองกินน้ำฝนไม่ได้หรอมันไม่หายหิวหรอ
เรากด control หมอบไปได้นะ
control หมอบ โอเค
แต่มันช้ามาก
เราจะหมอบไปแบบนี้แหละเราปลอดภัย คุณระวังจริงๆนะนั่นซ้ายมันอันตรายจริงๆนะแล้วทำไมต้องกางปีกแผ่ขนาดนั้นน่ะ โอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะคุณ โอเค
นี่เราโตขึ้นไหมเนี่ย
แม่เหมือนจะตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงเราบวมน้ำอ่ะเรา
เราไปหาอะไรกินกันเถอะ
ได้เลย เราจะไปหาอะไรกินกันเพราะตอนนี้นะหิวข้าวมากเลยหน้าอย่างเราต้องกินอะไรอ่ะคุณปาล์มอาหารหลักของเราคืออะไร
ดูหน้าเหมือนกินพวกปลานะ
แต่ว่าลงไปไม่ได้นะเคเยอะมาก
อุ้ยตรงนั้นอุ้ยน้ำตกมีปลากระโดดเต็มเลยเห็นไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ย จริงเหรอ คุณแต่ต้องระวังนะ
เราต้องกินปลาจากตรงนี้หรือเปล่า
ไหนปลา
หรือว่าเรากระโดดลงไปหาปลา
อุ้ย ต้องกระโดดเลยเหรอ คุณจะลองกระโดดดูไหมล่ะนับหนึ่งสองสามแล้วไปพร้อมไอ้ ทำไมรีบจัง ไปไหนแล้ววะ ตายปะเนี่ย ตายหรือเปล่าเนี่ยไปแล้วนะโดดแล้วนะ อือหนึ่ง สองไม่กล้าวะ มันสูงอ่ะ มันสูงอ่ะทำไงดีอ่ะโอ้ ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้ว อ่ะเราต้องไปแล้วนะหนึ่งสองซุก จุ่ม อุ้ยเราต้องรีบไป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 วิ่งเร็ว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  ฮ่าเจอแล้ว คุณปั๊มตอนนี้ผมเริ่มเจ็บปวดแล้ว กระเพาะผมเริ่มแสบแล้วอ่ะเฮ้ยแต่ว่าผมเห็นเหมือนปลากระโดดตรงนั้นคุณเห็นไหม
ไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะอยู่นิ่งๆก่อน
อุ้ยนี่ไงปลากระโดดเต็มเลย
ใช่ไหมแล้วมันจะไปกินจะไปกินกันเถอะ คุณลงไปอย่างนั้นปลามันหนีเปล่า กินยังไงอะปลา มันมองไม่ค่อยเห็นปลาเท่าไหร่เลยอะ
มันขึ้นมาแล้ว
เอาเหรอทำไมอะ เอาเอาหัวงงน้ำไม่ขึ้น
ผมจับปลามาได้แล้วนี่
ไหน
กินไหม
ไหนกินกินขอหน่อย
นี่นี่นี่ปลา
กินไงอะ อ้าว
กินแล้ว
อะไรวะ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นกระโดดเยอะเลยหาปลาให้หนูกินหน่อยหนูหิวข้าวไส้หนูจะกิ่วแล้ว เดี๋ยวเราไประวังภัยให้ ขอกินหน่อยสิ ไหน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  อ้าวกินไปอีกแล้วไม่มีปลา
ได้ไหม
ไม่มีติดฟันมาเลยอะ ทำไงดีอะดำลงไป ไม่มีปลาเลยคุณ
ยังอยู่ที่เดิมเลยปลาเนี่ย
ไหนอะไม่เห็นปลานี่ไงนี่ไงวะ
เนี่ย
อ่ะ ไหนอะในปากมีอะไรในปากมีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลยขอหน่อยขอหน่อยมายืนใกล้ๆก่อนขอหน่อยขอหน่อย
ให้ยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ยืนนิ่งๆจะเอาอ่ะกูจะเอากูจะเอาอ่ะ
โยนให้แล้ว
ไหน โอเค
นี่
เอาโยนสิอือ แล้วกินยังไงอ่ะใส่ใส่ปากแล้วกินไงอ่ะ อู้ โอ้ย ค่อยลงอกหน่อยขอปลาหน่อยขอปลาหน่อยเนี่ยมันไม่มีปลาเลยคุณ
มีปลายังกระโดดอยู่เลย
ได้ไหม ได้ไหมเหมือนจะได้ปลาเลย จับปลาได้แล้วจับปลาเป็นแล้ว
เย้
โอ้ย
กินพร้อมกันกินพร้อมกัน
มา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  กินพร้อมกันกิน ว้า
นี่เดี๋ยวเราก็โตแล้วทีเนี้ย
โอเค รู้สึกรอบนี้จะมาดี ฉันจะมีชีวิตรอดได้ไหมเนี่ย <laughs> ตุ่ม นี่ไงฝูงปลา เมื่อคุณเห็นฝูงปลาแล้วคุณก็ฟับฟับฟับได้แล้วเราก็ขึ้นมาข้างบน อ้าว ขึ้นไงวะเนี่ย คุณปาล์มเอาหัวมุดน้ำเอาขึ้นยังไงอะ
จมน้ำตายแน่เลย
เอาหัวขึ้นยังไงอะ โอ้โอ้หัวหัวจะแตกโอ้ยขึ้นยังไง โอ้ยโอ้ยจมน้ำจมอ้าคุณปาล์มถูกฟ้าฟัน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 ไปไหนไม่รู้แล้วโอ้ย โอ้ยจะไม่ออกถูกพัดไปไหนเราไม่รู้โอ้ยเจ็บเจ็บ
ตกไปแล้วเหรอ
ตกไปแล้ว
เราจะได้กินปลาไหมเนี่ย
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้โอ้ยได้กินปลา โอ้ยเหนื่อยจังเลยการเป็นการเป็นไดโนเสาร์เหนื่อยจังเลยเฮ้ยเรารู้สึกว่าตัวผมใหญ่ขึ้นอยู่นะเนี่ย ทุกคนว่าไหมสีสันก็สวยงาม
ตัวผมก็ใหญ่ขึ้นกินปลาไปฝูงหนึ่ง
รอบนี้ตัวแบบแฟนตาซีมากดูดิโอ้โห
นี่เราจะเริ่มแข็งแกร่งแล้ว
คุณดูผมเริ่มมีท้องแล้วนะดูนี่นี่นี่กล้ามอกเริ่มมาบึกบึนขึ้นดูดิ นี่อูเบ่งกล้ามด้วยดูอ้าวตอนนี้เหมือนเราเข้าตี้กันได้แล้วนี่เหมือนเมื่อกี้เราไม่เป็นเพื่อนกันหรอ
นี่
เฮ้ยนี่เราเป็นเพื่อนกันแล้ว
โอ้ตั้งนาน
โอ้ชื่อนายนายเก้าสาม อี แซด หกห้า
เราเป็นไดโนเสาร์แบบถูกเป็นแบบเพาะพันธุ์มาเป็นตัวเลข
อ๋อ เป็นไดโนเสาร์อันนี้เหรอเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ที่ถูกเพาะพันธุ์มาแถวนี้มันดูแถวนี้ดูไม่มีอันตรายเลยเลยเนาะ
ใช่แถวนี้มันน่าเป็นที่อยู่ของเราเลยนะเนี่ยเราน่าจะเติบโตในที่นี่เลยอ่ะไม่มีอันตรายเลย
ใช่ ใช่โอเมก้าสามเพียอุ้ยอะไรเหรอ
อุ้ย เราว่ายไปตรงนั้นกันตรงกลาง
ตรงไหนอะ
ตรงขอนไม้
คอนไหนวะ
แน่
โอเคโดดเลย ตุ่ม ขอขึ้นขอขึ้นอุ้ยเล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 ย เลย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 ้
โอ สวยมาก
อะไรอะขึ้นไม่ได้อะแป๊บนึงนะ เอาขึ้นไม่ได้นะน้ำมันพัดแรงอะ อ๋อมันกระเทาะหาดทรายนั่นคือโอ้ยขึ้นไม่ได้อะ แป๊บนึงนะโอ้ยเป็นไดโนเสาร์ยากจังวะ โอเคไป อุ้ยดูอะไรอะดูวิวเหรอ โอ้ แบบสวย
คิดว่ากระโดดลงไปเราจะรอดไหม
ลองก่อนเลย พร้อมกันไหมล่ะ
มันสูงไปตายแน่ไม่เอาดีกว่า
โอเคโอเคงั้นเดินกลับไปขาติดอ่ะโอ้ยตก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  ตายปะเนี่ยอย่าเพิ่งตายติดติดติดอ่ะมันติดขอนไม้อ่ะเอาหัวขึ้นมา หายใจไม่ออกเฮ้ยทำไงอ่ะเอาหัวขึ้นมา จะหายใจไม่ออกแล้วโอ้ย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 
เราจะอยู่รอดถึงโตหรือเปล่า
เราต้องอยู่รอดสิเพราะเราจะเก่งมากอยู่ในป่าโอ้ยตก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  เมื่อกี้ผมกระโดดลงมาผมน่าจะขาหักอ่ะผมเจ็บปีกอ่ะ ไหนปีกวะ
เราไม่มี
ผมเจ็บตัวเลยอ่ะผมเจ็บหน้าเอาผมเจ็บคางอ่ะเมื่อกี้คางผมไปติดขอดไม้น่ะโอเคอิ่มแล้ว พร้อมออกเดินทางจ้า อุ้ย
วิ่งยังไงปลาอีกแล้ว
อุ้ยปลาเยอะมากเลย ผมไปไหนเขากินไหน ได้ไหมเนี่ยไม่เห็นได้เลย ฝูงนั้นฉันขอ มัน โอ้ยจับยากจังตัวนั้นตัวอะไรเนี่ย ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่นะระวังนะ
อุ้ย ทำอะไรแล้วหรือเปล่า
โดนกัดหรือเปล่า รีบขึ้นมาไหมรีบขึ้นมา
สู้กับมัน
เดี๋ยวตายหรอก
นี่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 ก่อนนี่ก่อน คุณปาไม่สู้มันหน่อยสิมันทำผมเจ็บมากเลย
เราจะสู้มันเหรอ
เราสู้กันไหม เราเป็นแก๊งเลยนะ
ถ้าเราจับมันกินได้เราน่าจะโตใหญ่นะ
เราน่าจะเก่งอะแต่เราห้ามตีกันนะเราอยู่ทางนี้มันอยู่ในน้ำนี้ลงไปดูกันไหมล่ะ
ไปช้าๆ
เอ๊ะ
ค่อยๆว่าย
ผมขอเป็นกำลังเสริมให้นะ ผมจะค่อยๆไป ช้าๆอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ว่าคุณคุณเห็นมันยังอ่ะ มันอยู่ข้างขวาคุณปาล์มเนี่ย ใช่ไหม
ไม่เห็นแล้วอ่ะ
หรอมันกลัวเราแหละ
มันเป็นปลาแบบไหนอ่ะ
มันเป็นปลาของปลาปิรันย่า นี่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 คุณเจอมันแล้วนี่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  มันเหมือนปลาบึกเลย ว่ามันเหมือนจะมาหาเราเลย คุณปาล์มมันไม่ได้จะมาหาเรามันมาหาผม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ว้าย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 มาหาผมแล้วทำไมมันไม่กินผมอ่ะ ไม่เอานี่นี่นี่ ตีตีตีมันตีตีตีมันฆ่ามันฆ่ามันนี่มันกินผมครับ มันกินผมแล้วไม่ว่า หรือผมกินมันหรืออะไรอ่ะทำไมผมอยู่ในท้องมัน ออกมาออกมา เฮ้ยคุณหรือผมเป็นปลา หรือผมเกิดเป็นปลาแล้ว ผมเกิดเป็นปลาไปแล้ว มันคือฉลามหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
มันคือปลาบึกหรือเปล่าแต่ว่าผมตายแล้วนะเมื่อกี้ผมโดนมันกัดอะ
แต่เลือดผมแล้วก็เพราะอาหารผมยังอยู่ครบ
แต่ว่าปลาบึกอะไรมันจะมากินไดโนเสาร์ได้อะ แต่ตอนนี้คุณท็อปอยู่ในท้องมันแล้วแหละ
ใช่ แล้วผมออกมาไม่ได้อะทำยังไงดีทุกคน ทำไมมันช่างใจร้ายจังเลยอะ ทำไมป่านี้มันช่างใจร้ายขนาดนี้ จบด้วยการอยู่ในท้องปลาหรือว่าท็อปอาจจะไม่เหมาะกับการเป็นไดโนเสาร์หรือว่าเราจะต้องเลือกไดโนเสาร์ที่มันแบบตัวใหญ่ๆปลากินไม่ได้
ไม่แต่เราก็ต้องเกิดจากเป็นลูกไดโนเสาร์ก่อนกว่าจะโตเป็นไดโนเสาร์เราก็ตายก่อนอยู่ดี
มันก็ มันก็จริงอ่ะ รอบแรกหิวข้าวตายรอบที่สองถูกจระเข้งับรอบสามถูกปลาบึกกินท็อปเป็นไดโนเสาร์ที่ดีไหมอะ ท็อปต้องพิจารณาตัวเองแล้วเนี่ย